สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงกลางเดือน มิถุนายน 2567 นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นในเรื่องของ รายการที่นำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ก็นอกจากการเกษตรการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรแล้วเราก็จะมีพาท่านผู้ชมไปชมสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆนะครับในประเทศไทยที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะครับอาจจะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีโซนนี้หลากหลายขึ้นนะครับก็ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับก็จะมีในเรื่องราวที่หลากหลายมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ก่อนอื่นวันนี้นะครับผมพากลับมายังไร่มันก่อนนะครับก่อนที่สัปดาห์หน้าจะไปดูวาไรตี้หลายๆเรื่องนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ตรงข้างหลังนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นมันทรงแปลกๆนะครับ ก็หลายๆท่านบอกให้ผมอัปเดตข้อมูลให้ตลอดนะครับก็คือตรงนี้เป็นมันแว็กซี่นะครับมันแว็กซี่ถ้าตอนนี้ มันในส่วนของมันแว็กซี่เนี่ย ผมบอกแล้วราคามันแพงกว่ามันทั่วไปนะครับปกติถ้ามันทั่วไปตอนนี้2บาทนะครับมันแว็กซี่จะต้อง3บาทนะครับในบนราคาเปอร์เซ็นต์แป้งเท่ากันเนี่ยราคามันแว็กซี่จะสูงกว่ามันทั่วไปประมาณ 50% นะครับซึ่งเป็นมันที่โรงแป้งเข้ามาส่งเสริมนะครับตอนนี้ปลูกไปแล้วประมาณ 5 เดือนนะครับปลูกไปแล้วประมาณ5เดือนก็จะต้นประมาณนี้นะครับจะเห็นนะครับ ต้นก็โตดีนะครับท่านผู้ชมก็โตเหมือนมันทั่วไปแต่ว่าใบนี้จะเรียวเล็กกว่านะครับใบจะเล็กกว่าแล้วก็สีเขียวนะครับสีเขียวสวยนะครับแตกต่างจากมันทั่วไปฝั่งนู้นนะครับตรงนี้จะเป็นทั้งมันแว็กซี่แล้วก็มันพันธุ์ปกตินะครับแต่ย้ำว่ามันแว็กซี่เนี่ยจะขายได้ราคาดีกว่ามันอื่นประมาณ 50% นะครับสูงกว่านะครับ ถึงแม้ราคามันจะต่ำยังไงจะสูงยังไงนะครับมันแว็กซี่เนี่ยราคาเขาจะสูงกว่ามันอื่นประมาณ 5% อย่างเช่น ถ้ามันชนิดอื่นเนี่ยสมมุติว่าราคาบนเปอร์เซ็นต์แป้งเท่ากันเนี่ยมันตัวอื่น2บาท มันแว็กซี่ก็จะขายได้ประมาณ3บาทอย่างนี้นะครับก็คือจะสูงกว่า 50% หรือถ้ามันชนิดอื่นนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งเท่ากันขายได้3บาทมันแว็กซี่ก็จะขายได้4บาทนะครับนั่นคือ4บาท50นะครับนั่นคือราคาที่สูงกว่ามันทั่วไปประมาณ 50% นะครับที่โรงแป้งเขารับซื้อนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับนี่คือผ่านไปประมาณ5เดือนนะครับ5เดือนนิดๆก็จะเห็นนะครับเหลือกำจัดหญ้าอีกรอบนึงนะครับแล้วก็กำลังจะใส่ปุ๋ยระเบิดหัวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูหัวนะครับมาดูหัวเขาหัวมันแว็กซี่เนี่ยหลายๆท่านมาถามผมว่าไม่แน่ใจว่าที่ปลูกเนี่ยใช่มันแว็กซี่ไหมก่อนอื่นดูต้นก่อนนะครับต้นเขาจะเรียวนะครับใบเขาจะเรียวกว่ามันทั่วไปนะครับ แล้วก็มาดูนะครับนี่ขุดมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับอันนี้โทรศัพท์นะครับให้เทียบนะครับขนาดหัวนะครับ หัวจะใหญ่นะครับใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ลักษณะพิเศษนะครับดูหัวตรงนี้นะครับสีชมพูนะครับ สีชมพูแล้วก็เขาจะแตกกิ่งก้างไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากจะดูใบแล้วมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามผมมานะครับว่าใช่มันแว็กซี่หรือเปล่าที่ปลูกไม่แน่ใจนะครับเอาพันธุ์มาขยายนะครับตรงนี้จะเห็นนะครับว่านี่นะครับหัวจะสีชมพูชัดเจนแล้วก็พอแกะเปลือกเล็กๆออกเนี่ยจะเห็นเป็นสีชมพูนะครับ นี่คือลักษณะของหัวมันแว็กซี่จะเห็นว่าหัวเขาเนี่ยจะประมาณมันปกตินะครับตรงนี้มันประมาณ5เดือนครับ กำลังจะใส่ปุ๋ยระเบิดหัวเข้าไปอีกรอบนึงจะเห็นนะครับว่าขนาดของเขาเนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับในส่วนของมันปกตินะครับ แล้วก็การดูแลรักษาก็จะคล้ายๆกันแต่ลำต้นดูดีๆครับท่านผู้ชมดูจากลำต้นก็ได้ถ้าหลายๆท่านอาจจะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันนี่ปลูกใช่แว็กซี่ไหมนะครับมีหลายๆท่านถามผมมานะครับ เขาบอกว่าหัวสีชมพูนะครับดูหัวสีชมพูแล้วก็ลักษณะหัวเขาจะแตกกิ่งก้านดีกว่านะครับแล้วก็ดูใบใบนี้ชัดเจนเลยครับใบเทียบกับมันทั่วไปนะครับมันทั่วไปจะใบใหญ่ใบกว้างกว่านี้นะครับแต่ว่า มันแว็กซี่เนี่ยใบเขาจะออกเรียวบางคนบอกว่าเหมือนต้นกัญชานะเหมือนใบกัญชาเลยถ้าดูไกลๆนะครับนี่คือลักษณะของมันแว็กซี่นะครับจะเห็นว่า ไม่มีความแตกต่างในเรื่องของหัวนะครับหัวนี่ถ้าดูจากตรงนี้ใกล้เคียงกับมัน พันธุ์ปกตินะครับที่เราเรียกว่ามันข้าวเหนียวเนี่ย หัวจะลักษณะใกล้เคียงกันขึ้นอยู่กับการบำรุงแล้วก็ดูแลรักษานะครับถ้าเราดูแลดีหัวเขาก็จะโตปกตินะเหมือนกับมันทั่วไปแต่ย้ำว่าจุดเด่นของเขาก็คือเขาลักษณะแป้งของเขาจะมีความเหนียวเป็นพิเศษนะครับก็เลยเรียกว่ามันพันแป้งข้าวเหนียวนะครับมันพันข้าวเหนียวซึ่งมันทั่วไปก็คือมันพันข้าวเจ้าเนี่ยแป้งก็จะไม่เหนียวเท่านี้เพราะฉะนั้นลักษณะความเหนียวพิเศษเนี่ยเขาก็เลยเป็น product สามารถเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะพิเศษได้นะครับนี่คือในส่วนของมันแว็กซี่แต่ ที่มันดึงดูดเรามากที่สุดก็คือในเรื่องของราคานะครับราคาบอกแล้วว่าสูงกว่ามันทั่วไป 50% ต่อให้มันทั่วไปราคาตกขนาดไหนนะครับสมมุติว่ามันทั่วไปตกไปเต็มที่ถึงบาทหนึ่งเนี่ยมันนี้ก็จะสูงกว่า 50% ก็คือบาท50นะครับหรือถ้า2บาทก็มันตัวนี้ก็จะขายได้3บาทนะครับหรือถ้ามันทั่วไปขายได้3บาทมันตัวนี้จะขายได้4บาท50นะครับหรือถ้ามันทั่วไปขายได้4บาทนะมันตัวนี้จะขายได้ถึง6บาทนะครับนี่คือในส่วนของมันแว็กซี่ที่ ส.เกษตรนะครับไร่ส.เกษตร เอามาทำเป็นแปลงสาธิตแล้วก็ขยายพันธุ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรไปใช้นะครับที่อำเภอหนองบัวซอแล้วก็ใกล้เคียงในปีนี้นะประมาณตุลาเนี่ยจะมีมันแว็กซี่ออกประมาณเกือบ20ไร่นะครับที่จะมีพันธุ์มาแล้วก็จะมีสอลานมันที่เป็นคนรับซื้อนะครับแล้วก็มีโรงแป้งจากอำเภอ สีคิ้วโคราชนะครับมารับซื้อที่สอลานมันเอาไปส่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ หลายๆท่านก็บอกว่าอยากจะปลูกไม่ใช่ว่าที่ไหนก็ปลูกได้นะครับท่านผู้ชมต้องไปหาเครือข่ายปลูกก่อนเพราะว่ามันต้องมีที่ขายนะครับเขาซื้อเป็นเวลาแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันต้องมี contact กับโรงแป้งหรือว่าลานนะครับอย่างแถวนี้ก็จะมีสอลานมันนะครับที่รับเป็น contact นะครับ แล้วก็เวลาขายเขาก็จะกำหนดชัดเจนอย่างตรงนี้จะขายประมาณตุลานะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรโซนอำเภอหนองวัวซอใกล้เคียงเนี่ยแถวอุดรธานีที่เอาไปเนี่ยเอาไปปลูกก็จะต้องมาส่งในช่วงเดือนตุลาคม ถ้าไปขายหลังจากนั้นขายได้ไหมขายได้ แต่ท่านผู้ชมจะขายได้ในราคาของมันปกตินะครับ นี่คือในส่วนของพันธุ์แว็กซี่ที่เป็นสิ่งที่ส.เกษตรวันหยุดเห็นว่าดีนะครับ แล้วก็มาแนะนำท่านผู้ชมปลูก ดียังไงนะครับ ดีข้อหนึ่งหลักเลยก็คือราคาแพงกว่าแน่ๆ ดีข้อสองก็คือการดูแลไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษต่างจากมันปกตินะก็คือท่านผู้ชมดูแลมันปกติยังไงก็ดูแลมันแว็กซี่แบบนั้นแหละ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใส่ปุ๋ยระเบิดหัว การเอาหญ้า การกำจัดวัชพืช การฉีดปุ๋ยทางใบฉีดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ใช้แบบปกตินะครับ นี่คือข้อดีของมันแว็กซี่ที่ส.เกษตรวันหยุดเห็นอะไรดีๆ ก็อยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมต่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดโดยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ล้นไร่นะครับ ในส่วนของวิตามินเสริม หรือว่าฮอร์โมนเสริมในการฉีดนะครับ ฉีดทางใบนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ถ้า สั่งซื้อผ่านส.เกษตรวันหยุดแล้วบอกว่าเป็น FC ของ YouTube ช่องส.เกษตรวันหยุดเราก็มีราคาพิเศษให้ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ มีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นราคาสำหรับพี่น้องที่เป็น FC นะครับ หลังจากที่ในส่วนของช่องเราโดนยึดไปประมาณ 10 วันนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว แล้วก็น่าจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ภายในไม่กี่วันข้างหน้าก็น่าจะครบ 200,000 นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็เตรียมพบกับในส่วนของรายการที่หลากหลายนะครับ ก็จะมีเรื่องที่ครอบคลุมในส่วนของกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหัศจรรย์ธรรมชาติ หรือว่ามหัศจรรย์สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือว่าสิ่งลี้ลับก็จะครอบคลุมหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดนะครับ ตอนนี้ Facebook เราโดนแฮ็กนะครับ อยู่ระหว่างสร้างช่องใหม่นะครับท่านผู้ชมรอติดตามนะครับ ก็อยู่ระหว่างดำเนินการสร้างช่องใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ